สวัสดีค่ะ การทำธุรกิจนะคะ ถ้าจะให้ดีก็ควรมีระบบบริหารจัดการการขายอย่างมืออาชีพใช่ไหมล่ะคะ วันนี้นะคะ BKRENT จึงขอนำเสนอสิ่งที่จะมาช่วยในธุรกิจของคุณค่ะ นั่นก็คือ PosSolutionOnline นั่นเองค่ะ หรือระบบบริหารการขายและจัดการสต็อกค่ะ ซึ่งรองรับการจัดการหลายสาขานะคะ ในราคาที่คุ้มค่าค่ะ เพียง 15,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะคะ อย่างแรกนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ เครื่องสแกนเนอร์บาร์โค้ดค่ะ นี่ลักษณะแบบนี้นะคะ พร้อมกับขาตั้งค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ก็คือลิ้นชักเก็บเงินสดนะคะ ของเราก็จะมีกุญแจมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ นี่ สปริงตัวนี้นะคะไม่แข็งเลยนะคะ บอกไว้เลย นี่ ใช้งานสะดวกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดลับนะคะ ก็คือสามารถเก็บของหรือว่าเงินต่างๆนะคะ ตรงนี้จะมีช่องใหญ่หนึ่งช่องแบบนี้นะคะ ถัดมาเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือเครื่องพิมพ์ใบเสร็จนะคะ ขนาด 58 มิลลิเมตรค่ะ นี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ วิธีการเปิดนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ด้านล่างก็จะมีช่องเสียบสายตรงนี้นะคะ และนอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีแถมกระดาษสลิปแบบนี้นะคะจำนวน 2 แพ็คแบบนี้ให้ฟรีๆเลยนะคะสำหรับตัวอุปกรณ์นะคะ เรามีรับประกันสูงสุดถึง 3 ปีเลยค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือตัวโปรแกรมซอฟต์แวร์ PosSolutionOnline นะคะ ระบบบริหารจัดการงานขายและจัดการสต็อกค่ะ ซึ่งเรานะคะจะจัดในรูปแบบของกล่องบรรจุ USB ค่ะ รองรับระบบปฏิบัติการ Windows ค่ะ ตัวโปรแกรมนะคะจะดูแลตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ หากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อนะคะ ได้ง่ายๆเลยค่ะที่ LINE แอดนะคะ @bkrent ค่ะ สวัสดีค่ะ